กศน กศน นั้นเป็นชื่อย่อกรมการศึกษานอกโรงเรียน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิตยาปาจิต ครูกศนตำบลทุ่งโพ ยินดีต้อนรับท่านทวีศักดิ์เที่ยงธรรม ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการและคณะค่ะ ที่ที่ดิฉันยืนอยู่นี้คือ แหล่งกสิกรรมธรรมชาติสวนปู่อู๊ด ตั้งอยู่ตำบลทุ่งโพ เป็นหนึ่งในศูนย์การเรียนรู้ที่เริ่มจากการทำกสิกรรมธรรมชาติ โดยใช้กระบวนการโคกหนองนาโมเดล และจากนี้ไปดิฉันขอนำทุกท่านเข้าสู่การนำเสนอสรุปผลการดำเนินงาน ตามนโยบายการตรวจราชการรอบที่หนึ่ง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของกศน.อำเภอหนองฉาง ดังต่อไปนี้ค่ะ
ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอหนองฉาง หรือเรียกโดยย่อว่า กศน.อำเภอหนองฉาง ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม หมู่ที่ ห้า ตำบลหนองฉาง อำเภอหนองฉาง จังหวัดอุทัยธานี อัตรากำลังและบุคลากรประกอบด้วย ผู้บริหาร หนึ่ง คน ข้าราชการ สาม คน ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน สอง คน ครูกศน.ตำบล สิบ คน อัตราจ้าง สาม คน รวมทั้งหมด สิบเก้า คน โดยการบริหารงานของ นายสุธีเสรีพงศ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอหนองฉาง โดยมีวิสัยทัศน์ ประชาชนต้องได้รับการศึกษาตลอดชีวิต และการศึกษาอาชีพเพื่อการมีงานทำ ได้ทุกที่ ทุกเวลา บนพื้นฐานหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอหนองฉาง ประกอบด้วยกศน.ตำบลทั้ง สิบ ตำบล คือ ตำบลหนองฉาง ตำบลหนองยาง ตำบลหนองสวง ตำบลหนองนางนวล ตำบลเขากวางทอง ตำบลเขาบางแกก ตำบลบ้านเก่า ตำบลอุทัยเก่า ตำบลทุ่งพง และตำบลทุ่งโพ โดยได้จัดการเรียนการสอนการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีนักศึกษาการศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวน แปดร้อยหกสิบเก้า คน ผู้รับบริการงานการศึกษาต่อเนื่อง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง คน และผู้รับบริการงานการศึกษาตามอัธยาศัย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน ห้าพันสองร้อยสิบเก้า คน ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอหนองฉาง ขอรายงานผลการดำเนินงาน ตามนโยบายการตรวจราชการรอบที่หนึ่ง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ ด้านความมั่นคง กศน.อำเภอหนองฉาง ร่วมสร้างทีมวิทยากรเครือข่าย บรรยายหัวข้อ สถาบันพระมหากษัตริย์กับประเทศไทย เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม และการเป็นพลเมืองที่ดี ปลูกฝังการมีระเบียบวินัย โดยการอบรมให้มีความรู้การเป็นพลเมืองที่ดีแก่นักศึกษา อาทิเช่น โครงการอบรมประวัติศาสตร์ชาติไทย และบุญคุณพระมหากษัตริย์ไทย โครงการลูกเสือและยุวกาชาด สำหรับนักศึกษากศน.โครงการจิตอาสาพัฒนา โครงการลูกเสือมัคคุเทศก์ จัดโดยสำนักงานกศน.จังหวัดอุทัยธานี เป็นต้น ด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขัน กศน.อำเภอหนองฉาง ได้ดำเนินการขับเคลื่อนตามนโยบายการสร้างความสามารถในการแข่งขัน การเพิ่มพูนทักษะ การพัฒนาทักษะ และการเรียนรู้ทักษะใหม่ เพื่อเพิ่มทักษะในการแข่งขัน การศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อยกระดับในการจัดการศึกษา มีการจัดการศึกษาให้กับผู้ด้อยโอกาส ผู้ขาดโอกาส และผู้พลาดโอกาส ให้ได้รับการศึกษาเท่าเทียมกับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามนโยบายเรียนฟรี สิบห้า ปี ให้ได้รับสิทธิเท่าเทียมกับการศึกษาในระบบ เพื่อยกระดับการศึกษาที่มีศักยภาพในการแข่งขัน การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาและต่อยอดอาชีพเดิม และประกอบอาชีพใหม่ เพื่อเป็นการพัฒนาประชาชนกลุ่มเป้าหมาย ในอำเภอหนองฉาง การจัดกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย เป็นการจัดกิจกรรมตามรูปแบบความสนใจ และศักยภาพการเรียนรู้ของแต่ละบุคคล มีการจัดกิจกรรม สูงวัยสดใส ใส่ใจการอ่าน กิจกรรมตะกร้าความรู้ ประตูสู่การอ่าน เป็นต้น
ด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ กศน.อำเภอหนองฉาง ได้ดำเนินการขับเคลื่อน พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้านการเรียนการสอน โครงการวิจัย เพื่อส่งผลต่อการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพ ในการพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยมีการจัดกิจกรรมโครงการสอนเสริมในรายวิชาพื้นฐาน เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ความสามารถทางด้านวิชาการเพิ่มมากขึ้นในทุกภาคเรียน อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ มีการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่หลากหลาย ตรงกับความต้องการ ทันต่อยุคสมัย อาทิเช่น โครงการพัฒนาผู้เรียนด้านวิทยาศาสตร์ สำหรับนักศึกษา กีฬากศน.เกม โครงการ To be Number One ในสถานศึกษาเป็นต้น ด้านการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม กศน.อำเภอหนองฉาง ในด้านการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน มีการจัดการส่งเสริมการใช้เครื่องมือดิจิทัล ในช่องทางที่หลากหลาย อาทิเช่น เพจกศน. เฟซบุ๊ก ไลน์ และสื่อต่างๆ มีการจัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล ให้กับกลุ่มอาชีพ เพื่อเพิ่มช่องทางในการขายสินค้า และการบริการให้กับประชาชนทุกกลุ่มอาชีพ ในส่วนของกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย มีการส่งเสริมการอ่าน และการเรียนรู้ให้กับนักศึกษากศน.พระภิกษุ และสามเณร การส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน ให้กับนักเรียนในระบบโรงเรียน การส่งเสริมการเรียนรู้ตามอัธยาศัยให้กับผู้สูงอายุ การหมุนเวียนสื่อให้กับบ้านหนังสือชุมชนประจำตำบล และการส่งเสริมการพัฒนาอาชีพให้กับกลุ่มอาชีพ อีกทั้งห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอหนองฉาง ได้มีคณะจิตอาสาพัฒนาห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี สำนักงานกศน.นำโดยคุณหญิงดอกเตอร์กษมาวรวรรณ ณ อยุธยา ร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมสนับสนุนเงินงบประมาณ สนับสนุนสื่อวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ สร้างภาคีเครือข่าย พัฒนาห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารีอำเภอหนองฉาง ในด้านการจัดกิจกรรมต่างๆ พัฒนาอาคารสถานที่ ปรับปรุงบริเวณภายในและภายนอกอาคาร เพื่อนำไปสู่การเป็นดิจิทัลไลบรารี จากการทุ่มเทความตั้งใจ การเสียสละในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความรู้ความสามารถของผู้บริหาร ข้าราชการ และบุคลากรกศน.อำเภอหนองฉาง เป็นผลให้เกิดผลงานเชิงประจักษ์ดังนี้ หนึ่ง ผลการสอบการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ครั้งที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นระดับที่หนึ่ง ของสำนักงานกศน.จังหวัดอุทัยธานี สอง รางวัลเสมาปปส.ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จากกระทรวงศึกษาธิการ สาม ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอหนองฉาง ได้รับรางวัลชนะเลิศ ประเภทห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารียอดเยี่ยม ระดับกลุ่มสำนักงานกศน.จังหวัด กลุ่มอู่ข้าวอู่น้ำ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และรางวัลที่หนึ่งการปฏิบัติงานกศน.ดีเด่น ระดับภาคเหนือ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประเภทห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารียอดเยี่ยม จากสถาบันพัฒนากศน.ภาคเหนือ จังหวัดลำปาง
ความรู้ชูช่อด้วยกศนสร้างสรรค์
และนี่คือผลการดำเนินงานตามนโยบายการตรวจราชการรอบที่หนึ่งประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของกศน.อำเภอหนองฉางค่ะ การเรียนรู้อยู่ที่ตัวเรา เราสามารถเลือกที่จะเรียนรู้ได้ตลอดทั้งชีวิตไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ไว้ให้ปวงชน เป็นแหล่งเรียนรู้ราคาถูกของทุกทุกคนกศนตำบลแหล่งเรียนรู้คู่คนไทย ก้าวไปใกล้ไกลไม่เคยย่อท้อสร้างกศนต่อสารบ้านเมืองสดใส มีคนเคียงสู้ปราดครูผู้รู้ทั่วไทยผนึกแรงกันมั่นไว้ทั้งเครือข่ายผู้อาสา หวังใจหมายมุ่งให้ไทยจะรุ่งศักดิ์ศรีประชาชนมีคุณภาพชีวิตทั่วหน้า